ถ้าเรามีกรรมจริงแล้วเจ้ากรรมเรามีไหมไม่มีจ้ะกรรมมันคือการกระทำคนพุทธเนี่ยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ศาสนาพุทธแต่ไม่รู้จักว่ากรรมคืออะไรแปลกไหม แปลกมากเลยโตมายังไงกันนะอะ อาจารย์คือหนึ่งในนั้นนะไม่ใช่ว่าด่าทุกคนนะไม่ด่าตัวเองนะอาจารย์คือหนึ่งในนั้นที่โตมาเกือบจะสามสิบ ไม่รู้ว่ากรรมคืออะไรคิดว่ากรรมเนี่ยมันคือใครบันดาลอยู่คิดว่ากรรมเนี่ยคือกรรมเก่า คิดว่ากรรมเนี่ยคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลขีดพรหมลิขิตไว้ คิดว่ากรรมเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้ลอยๆมากระแทกเราและให้เราเนี่ยได้รับความทุกข์ เกิดมาเป็นคนพุทธทั้งชีวิตไม่เคยรู้จักคำสอนพระพุทธเจ้าแปลกมากมหัศจรรย์ศาสนาพุทธ ตลกไหมล่ะเพราะอะไรเพราะไม่มีใครสอน แปลกไหมพระเต็มประเทศเลย แต่คนพุทธประเทศเรากลับไม่รู้คำสอนว่ากรรมคืออะไร พระเนี่ยบานเลยวัดเนี่ยเต็มไปหมดเดินไปทางไหนก็เจอวัดเดินไปทางไหนตอนเช้ามาก็เจอพระบิณฑบาต เราเข้าวัดกันประเพณีปู่ย่าตายายเข้าวัดกันตลอดเวลาแต่รู้จักไหมว่ากรรมคืออะไรไม่รู้จักเนี่ยคำถามแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย อาจารย์งงมากเลยคำว่ากรรมเนี่ยมันยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ากรรมคืออะไร จำไว้นะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรมว่ายังไงจำนะหนึ่ง กรรมเนี่ย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นี่คืออย่างแรกนะเจตนาเป็นตัวกรรม เราเจตนากินข้าวนั่นแหละกรรมเจตนากินน้ำนั่นแหละกรรม เจตนาเดินนั่นแหละกรรมเจตนาในการด่านั่นแหละกรรม เจตนาในการเกลียดเขานั่นแหละกรรม นี่เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม อะไรต่อมา การส่งผลหรือการให้ผลของกรรม กรรมจะส่งผลฮะจะส่งผลหรือการให้ผลของกรรมจะมีสามช่วงเวลา ปัจจุบันเลยก็ได้ส่งผลในเวลาถัดต่อไปก็ได้ส่งผลในเวลาถัดต่อไปอีกก็ได้เพราะอะไรมันแล้วแต่เหตุปัจจัย เหตุปัจจัยตัวไหนสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ส่งผล ยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ยังไม่ส่งผล เช่น กินส้มตำเสียเข้าไป แล้วท้องเสียอาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษเนี่ยกินส้มตำเหมือนกันไอคนเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง คนหนึ่งสองชั่วโมงถึงเป็นอีกคนหนึ่งสามชั่วโมงถึงเป็นนี่เรียกว่าการให้ผลที่มันไม่เหมือนกันแล้วแต่ความอะไรแล้วแต่กรรมของเขากรรมคืออะไรการกระทำแล้วแต่อะไรความแข็งแรงของร่างกายที่เขาสร้างเหตุปัจจัยของเขามา มันจึงส่งผลไม่เหมือนกันมันส่งผลเลยก็ได้ส่งผลในเวลาถัดต่อไปก็ได้ส่งผลในเวลาถัดต่อไปอีกก็ได้แล้วแต่ว่าบริบทมันจะถึงตอนไหน เหมือนเราโกหกเขาอ่ะเขาอาจจะจับได้ตอนนี้ก็ได้เขาอาจจะจับเราได้ในเวลาถัดต่อไปก็ได้เขาอาจจะจับเราได้ในเวลาถัดต่อไปอีกก็ได้ แต่มีผลไหมมีผลเสมอ แต่ต้องได้รับผล เวมัตตาแห่งกรรม คือความมีประมาณต่างๆของกรรมเนี่ยมันนำเราไปสู่ตัวไหนได้บ้าง กรรมนำไปสู่ที่ไหนบ้างห้าที่ นรก เดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา นี่ความมีประมาณแห่งกรรมคือการกระทำของเรานำเราไปสู่การเกิดนรกไปเกิดในเป็นเดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรตกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาเราจะเกิดตายวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่ในห้าคตินี้ นี่เรียกว่าความมีประมาณต่างๆแห่งกรรม อะไรอีกกรรมเกิด เพราะอะไรกรรมเกิดขึ้นได้เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรม ผัสสะคืออะไรการกระทบการรับรับรู้ การเข้าไปเห็นไปลิ้มไปฟังไปสัมผัสไปรู้สึกในสิ่งต่างๆคือตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ แล้วเราไปมีอารมณ์ร่วมในสิ่งเหล่านั้นไปรับรู้กับสิ่งเหล่านั้นนั่นเรียกว่าผัสสะ พระเจ้าจึงบอกว่าผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรม เรามีกรรมเพราะผัสสะ เรามีการกระทำเพราะผัสสะ ตาเราไปมองเห็นนั่นแหละกรรมเกิดแล้วใจเราไปกระทบกับอารมณ์นั่นแหละกรรมเกิดแล้ว นี่คือกรรม มหัศจรรย์ไทยแลนด์มาก ศาสนาพุทธแต่ไม่รู้จักคำว่ากรรมในบัญญัติพระเจ้าที่เป็นศาสดาเอกของโลกเป็นศาสดาเอกของตัวเองแต่กลับไม่รู้จักคำว่ากรรมคืออะไร มันจะวนเวียนไปฟังแต่หมอดูไม่ฟังคำสอนพระเจ้าอ่ะฟังแต่หมอดูกรรมเก่ากรรมเก่าวิบากกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรตามมาหลอกมาหลอน เจ้ากรรมนายเวรก็ต้องรับผลจากการกระทำมันจะมาตามจองล้างจองผลาญเราได้ยังไง มันจะมาเจอกันได้มันมาเจอกันด้วยเหตุปัจจัยเรียกว่าผู้ผูกเวรผู้จองเวร เราเกิดมาเจอสามีไม่ดีนั่นแหละผู้ผูกเวรผู้จองเวรตามเหตุตามปัจจัยที่เราต้องมาเจอกับมัน เราคิดว่าเราเจอเราหาผัวเนี่ยดีสุดเลิศประเสริฐศรีแต่สันดานมันออกมันเลยทำเร็วทำชั่วใส่เราเราไม่มีความสุขนั่นแหละเรียกว่าผู้ผูกเวรผู้จองเวรมาตามเหตุตามปัจจัย มันก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้แต่มันมาเพราะอะไรมันมาเพราะเหตุเพราะปัจจัย นั่นแหละกรรม กรรมมันคืออะไร อะไรอีกกรรมมีสามอย่างมีอะไรบ้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม คืออะไรการกระทำทางกาย การพูดทางวาจาการคิดทางใจสามอย่างนี้เรียกว่ากรรม พูดง่ายๆคืออะไรกายวาจาใจของมึงนั่นแหละคือกรรม ไม่มีกายวาจาใจจะมีกรรมไหมย่อมไม่มีกรรม เมื่อมีกายวาจาใจแล้วแต่ไม่มีภาษามีกรรมได้ไหมย่อมไม่มีกรรม เพราะอะไรกรรมจะเกิดขึ้นได้ต้องมีภาษา และภาษานั้นต้องมีองค์ประกอบของอะไรเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ไม่มีเจตนาเป็นกรรมไหมไม่มีเจตนาไม่เป็นกรรม จะเจตนาดีก็ตามจะเจตนาเลวก็ตามนั่นคือกรรมทั้งสิ้น อะไรอีกเรื่องกรรมวิบากของกรรมเป็นยังไง กรรมฝ่ายไหนหนักกว่ากรรมตัวนั้นส่งก่อนเรียกว่ามูลเหตุของกุศลกับมูลเหตุของอกุศล คือกุศลมูลหรืออกุศลมูล อกุศลมูลคือตัวไหนหนักกว่าตัวนั้นส่งก่อนถ้าอกุศลมูล คือมูลเหตุฝ่ายอกุศลหนักกว่าใหญ่กว่าอกุศลส่งก่อนกุศลรอก่อน แต่ถ้ามูลเหตุของกุศลคือกุศลมูลหนักกว่าใหญ่กว่ากุศลส่งก่อนอกุศลรอก่อน ทำไมพระพุทธเจ้าสอนให้เรารักษาศีลห้า เป็นตัวกุศลใหญ่ๆเพราะอะไรเพราะจะได้เอากุศลตัวเนี้ยไปส่งผลในชีวิตก่อน วิบากแห่งกรรมรอก่อน การกระทำเลวรอก่อนรอก่อนยังส่งผลไม่ได้รอไปก่อนเพราะอะไรกุศลดีส่งก่อน เวลามันส่งผลเนี่ย มันต้องแยกกันตัวไหนหนักกว่าตัวนั้นส่งก่อนตัวไหนน้อยกว่าตัวนั้นรอไปก่อน แต่โดยมากเราสร้างอะไรมากกว่าเราสร้างมูลเหตุฝ่ายอกุศลมากกว่าเรามักจะทำเลวทำชั่วคิดเลวคิดชั่วมากกว่าทางดีเพราะความลาดเอียงเทเอียงเรียกว่า อนุสัยคือความเคยชินฝ่ายอกุศลของเราเนี่ย มันมากกว่าตลอดสังสารวัฏยาวนาน เรามักอยู่ในฝั่งเลวฝั่งชั่วฝั่งตามกิเลสตัณหาฝั่งความพอใจเนี่ยมากกว่า เพราะฝั่งกุศลมันมักจะฝืนกว่าความรู้สึกตัวเอง เราเลยอะไรเราเลยสร้างความลาดเอียงเทเอียงไปฝ่ายเลว ดังนั้นชีวิตมนุษย์จึงมีทุกข์มากกว่าสุขไง เออนี่คือเรื่องของกรรมให้เข้าใจกันใหม่นะ อะไรอีก หนึ่งกรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครบันดาลสองกรรมหรือสุขทุกข์ตัวเราเองไม่ได้บันดาลสามกรรมหรือสุขทุกข์ทั้งตัวเราและผู้อื่นก็ไม่ได้บันดาลสี่กรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยสี่อย่าง นี่เรื่องของกรรม